มันมีเหตุการณ์อันหนึ่งที่เราไปติดตามเนี่ยนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าถูกทางด้านของทหารเป็นอดีตทหารนาวิกโยธินเลยนะฮะ
อืม
ทำร้ายเธอต้องหอบลูกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ลูกหนึ่งขวบใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเธอต้องหอบลูกหนีสามีเป็นอดีตนาวิกโยธินชื่อว่าคุณแพรถามบอกแพรเรื่องราวของแพรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เดี๋ยวลองดูภาพหนึ่งคือแพรเนี่ยเขาไปร้องเรียนจากคิงแตงทีมสะพานใหม่เนี่ยนะฮะโดยหอบลูกมาด้วยแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้วหนูโดนผัวอดีตนาวิกโยธินตบแล้วผัวชอบเอาปืนขู่คือคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าแพรเล่าเรื่องที่ได้ได้ผัวเป็นนาวิกโยธินเนี่ยนะฮะเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้เล่นเกมแล้วก็คุยกันผ่านออนไลน์ตอนแรกสองปีแรกเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าสามีดีมากเลยแต่หลังๆสามีเริ่ม เริ่มดูเหมือนกับพอมีลูกหนึ่งขวบ
อืม
คราวนี้สามีเริ่มหึง ตัวเองเป็นพนักงานธนาคารฝ่ายสินเชื่อเวลาไปคุยงานกับลูกค้าเขาจะไม่พอใจไปข่มขู่อีก และที่สำคัญเขามีอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลาคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนนี้เนี่ยฝ่ายชายเหล้าไม่กินแต่เล่นกัญชาใช่ไหมพอหึงมากๆคุณผู้ชมครับฝ่ายชายเริ่มทุบตีลูกกับเมียขออนุญาตเดี๋ยวเปิดภาพซ้ายมือก็ได้นะฮะไม่ต้องเปิดภาพอินเสิร์ตตัวนี้ภาพแผลเด็กใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันมีแผลน่ะคุณผู้ชมฮะของลูกเขาอะ ที่เหมือนกับบอกว่าโดนพ่อเตะนี่ฮะ โอ้โหอันนี้ตามที่เมียอ้างนะแล้วภาพอีกอันหนึ่งฮะภาพอาวุธปืนเขาส่งให้เราดูเป็นภาพอาวุธปืนที่บอกว่าเวลาผัวโมโหชอบชักปืนเนี่ยออกมาขู่ นี่ฮะเปิดเต็มจอเลยก็ได้ฮะจนกระทั่งสุดท้ายเขาต้องหนีนะฮะแล้วก่อนจะหนีเนี่ยเขาบอกว่าทองหายด้วยสิบบาท
ของแม่เขา
จนกระทั่งนี่ภาพนี้เขาส่งให้เราดูฮะ อดีตนาวิกโยธิน ซึ่งเป็นทหารจริงนะ
อืม
เช็คแล้วว่าเป็นทหารจริงนะฮะและเป็นอดีตนาวิกแต่เห็นบอกให้ออกจากราชการ
ใช่ค่ะ
ให้ออกจากราชการล่าสุดวันนี้ เจ้าตัวบอกกับเราว่าไงมานี่ขนาดไปร้องเรียนเนี่ยนะเขาไม่กลัวด้วยนะพี่
อืม
เขาส่งข้อความมาขู่หนูอีกคุณผู้ชมดูภาพล่าสุดวันนี้เลยฮะ แชทที่ส่งมาข่มขู่มันเป็นแชทยังไงอะเม
คือมาเป็นการ
นี่เปิดเต็มจอเลยนะฮะทีมงาน
ลักษณะของการข่มขู่บอกว่าเนี่ยขึ้นไปกูทำเลยนะถ้าไม่หนีก็ตามนั้นไม่ยอมอีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะรู้จักมึงไม่รู้จักหรอกคำว่าซาตานซาตานจริงๆเป็นยังไงเดี๋ยวได้รู้เลยเหมือนกับว่าขู่ว่าถ้าพูดขนาดนี้ยังไม่อีกไม่หนีอีกจะทำจริงๆอะ
นี่ แล้วก็ส่งภาพปืนมาขู่อีก ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวเราได้ไปคุยนะฮะกับทางเจ้าตัวโดยเจ้าตัวเองเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยยอมรับว่ากลัวมากนะขนาดนี้แล้วเขาเคยขู่ด้วยนะฮะบอกว่าจะฆ่ายกครัวแล้วคนอย่างเขาฆ่าไม่ติดคุกจนสุดท้ายวันนี้จ่าคิงก็เลยต้องพาไปแจ้งความมีเสียงสัมภาษณ์นะครับคุณผู้ชมฮะของทางด้านผู้เสียหายใช่ไหม
อืม ค่ะ
ลองฟังดูหน่อยน้องแพรฮะ
เริ่มคุยได้สี่เดือนห้าเดือนนะคะเริ่มทำร้าย
จากที่ที่เล่นเกมแล้วก็มาคบกัน
ใช่ค่ะจากที่เล่นเกมแล้ว
หลังจากนั้นมาประมาณสี่ห้าเดือน
ใช่ค่ะแล้วก็เริ่ม
ก็เริ่มลงไม้ลงมือกับเรา
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าพอวันนี้น้องแพรถูกข่มขู่อีกเราไปหาน้าน้าว่ายังไงบ้างเมย์
ค่ะ คุณน้าของน้องแพรก็คือคุณน้าสวยเนี่ยนะคะบอกแบบนี้ว่าคือตำรวจจริงๆอ่ะจับกุมสามีอดีตทหารนาวิกโยธินคนนี้ไปแล้วแต่ต้องปล่อยตัวออกมาเพราะอะไรเพราะว่าหลักฐานมันไม่พอปืนของกลางที่ตำรวจไปยึดได้ปรากฏมันเป็นปืนปลอม
อืม เอาเหรอ
ก็เลยเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะแจ้งข้อหาได้แล้วก็ไม่สามารถจับกุมตัวได้เขาก็เลยกลัวความปลอดภัยว่าต่อไปนี้จะอยู่กันยังไงค่ะ
ก็คือหาทางออกไม่ได้แล้ว พี่ก็เลยโทรหาจากคิงพี่ให้แม่โทรเขาเดี๋ยวจากคิงช่วยกันโทรช่วยกันโทรหลายๆคนเพื่อที่จะติด อ่ะตอนนี้คือเขาไม่ได้ถูกจับใช่ไหมพอเขาไม่ได้ถูกจับปุ๊บเขาไม่ได้ติดคุกอย่างน้อยเขาติดคุกเดือนสองเดือนหรือปีนึงพี่ยังมีโอกาสได้ทำมาหากินสักแป๊บนึงพี่ยังมีวิธีที่จะ อ่าไปข้างหน้าแล้วนี่ทำอะไรเขาไม่ได้เขาไม่ได้ติดคุก แล้วพี่ก็ต้องหนีเขาไหมเพราะถ้าเขาเจอพี่เนี่ยพี่ตายพวกพี่ตายตายกันทั้งบ้าน เขาพร้อมฆ่าแล้วเรื่องแจ้งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายตบตีลูกเมียเนาะอันเนี้ย อันนี้ก็คือการใช่เอาปืนขู่ปืนจี้ทุกวันแล้วใครจะทนได้อะ เหมือนตายทั้งเป็นอะอยู่ก็ตายไม่อยู่ก็ตายเอาไง